ต่อนะ ครับ กราบสวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้คณะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับก็ มาแถลงข่าวตามปกติ ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีประจำวันอังคารที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ในเรื่องแรกนะครับเป็นข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ เรื่องแรกรัฐบาลให้ความสำคัญกับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นายกเร่งช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ที่ยังขาดทุนโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง รัฐบาลให้ความสำคัญในการเพิ่มขีดความสามารถของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด สามจุดหนึ่ง ล้านราย ให้ทุกส่วนราชการนะครับสนับสนุน เอส เอ็ม อี ในการเข้าถึงการจัดซื้อจัดจ้าง ภาครัฐไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณร้อยละ สามสิบ นะครับ และก็มอบหมายให้กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ผลักดันการวิจัยและพัฒนาสร้างนวัตกรรม ผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลายนะครับโดยใช้ประโยชน์จากความหลากหลายทางชีวภาพของไทยในการส่งเสริมผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เรื่องที่สองนะครับแจ้งเลื่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี สัปดาห์สุดท้ายปลายเดือนตุลาคม จะมีการประชุมครม.จากวันอังคารที่ ยี่สิบหก ตุลาเป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม เนื่องจากมีการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน นอกจากนั้นนะครับในสัปดาห์หน้าจะมีวันหยุดยาวถึง สี่ วันต่อเนื่องนะครับท่านนายกรัฐมนตรีได้ฝากเตือนพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับให้ช่วยกันดูแลป้องกันตนเองตามมาตรการสุขอนามัยส่วนบุคคล เพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงไม่ให้เกิดโควิดแพร่ ระบาดในช่วงวันหยุดนะครับ ประเด็นที่สามในเรื่องของการเมืองนะครับท่านนายกรัฐมนตรีไม่มีแนวคิดในการยุบสภา ในวันนี้ รัฐบาลเดินหน้าทำงานเพื่อแก้ปัญหาโควิดน้ำท่วมส่วนที่มีการพูดไปถึง ห้า ปีของท่านนายกรัฐมนตรีนั้นนะครับหมายความว่าขอให้ติดตามการคอยดูผลงานการทำงานของรัฐบาลทั้งโครงสร้างพื้นฐานการลงทุนโดยเฉพาะพื้นที่ อี อี ซี ซึ่งจะส่งผลอย่างชัดเจนภายใน ห้า ปีนะครับ ต่อด้วยมติคณะรัฐมนตรีนะครับเรื่องที่หนึ่งนะครับ คณะรัฐมนตรีเห็นชอบนะครับโครงการช่วยเหลือกลุ่มอาชีพผู้ขับขี่รถรับจ้างหรือแท็กซี่นะครับแล้วก็รถจักรยานยนต์สาธารณะหรือมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับที่มีอายุเกิน หกสิบห้า ปีซึ่งได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดสูงสุดนะครับโดยการอนุมัติกรอบวงเงินจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดเก้าสี่ ล้านบาทนะครับ โดยเงื่อนไขก็คือว่าจะมีการช่วยเหลือ สนับสนุนให้คนละ ห้าพัน บาทนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด สิบสาม จังหวัดจะได้รับ สอง เดือนนะครับเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับส่วนอีก สิบหก จังหวัด เพิ่มเติมนะครับจะรับ หนึ่ง เดือนจำนวน ห้าพัน บาทนะครับโดยกลุ่มบุคคลที่ขับแท็กซี่นะครับและก็ขับวินมอไซค์รับจ้างนะครับ ที่มีอายุเกิน หกสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ย จะต้องมีรายชื่ออยู่ในฐานข้อมูลของกรมการขนส่งทางบก และก็ไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ โดยมีกลุ่มเป้าหมายจำนวนผู้ขับแท็กซี่จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบแปด ราย และก็มี ผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะหรือมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับจำนวน สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ราย วิธีการโอนเงินก็คือ ท่านก็ไปสมัครนะครับที่กรมการขนส่งนะครับแล้วก็ ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะครับและก็จะมีการเร่งดำเนินการจ่ายเงินให้กับบุคคลเหล่านี้ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ เรื่องที่สองนะครับคณะรัฐมนตรีรับทราบผลการประชุมคณะกรรมการระดับชาติเพื่อเตรียมการจัดการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกนะครับ โดยไทยจะเป็นเจ้าภาพเอเปกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยรับช่วงจากประเทศนิวซีแลนด์ตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีประเด็นสำคัญได้แก่ หนึ่ง การส่งเสริมการเจริญเติบโต อย่างยั่งยืนและครอบคลุมภายใต้แนวทาง บี ซี จี Economy สอง การอำนวยความสะดวกด้านการค้าและการลงทุน สาม การฟื้นฟูความเชื่อมโยงโดยเฉพาะการเดินทางและการท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยและไร้รอยต่อเพื่อช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
ต่อด้วยเรื่องของการให้สินเชื่อผู้ประกอบการนะคะ วันนี้คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบโครงการสินเชื่อ Exim Biz Transformation Loan ซึ่งกรอบวงเงินการให้สินเชื่อรวมแล้ว ห้าพัน ล้านบาท เป็นการสนับสนุนสินเชื่อให้กับผู้ประกอบการรายละไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะ วัตถุประสงค์ก็คือให้ผู้ประกอบการสามารถกู้ยืมเงินไปได้นะคะ เพื่อไปใช้ในการปรับปรุงเครื่องจักรหรือลงทุนในเครื่องจักรใหม่ และเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการการผลิต รวมทั้งปรับปรุงระบบซอฟต์แวร์ดิจิทัลในภาคอุตสาหกรรมต่างๆค่ะ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายของผู้ประกอบการนะคะ ก็จะเน้นที่ เอส เอ็ม เอส เอ็ม แอล ค่ะ ที่อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายหรือที่เรียกบ่อยครั้งว่า S-curve นั่นเอง ก็จะเป็นอุตสาหกรรม เช่น อุตสาหกรรมแปรรูปอาหาร เกษตรแปรรูป อุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่ อุตสาหกรรมดิจิทัล อุตสาหกรรมอนาคต เช่น หุ่นยนต์นะคะ เพื่อใช้ในการอุตสาหกรรม และก็อุตสาหกรรมเชื้อเพลิงชีวภาพและเคมีชีวภาพค่ะ ระยะเวลาของการให้กู้ยืมเงินนะคะของโครงการนี้ก็จะเป็นการให้กู้ยืมเงินไม่เกิน เจ็ด ปี อัตราดอกเบี้ยก็ต่ำมากค่ะ คิดอัตราดอกเบี้ยปีที่หนึ่งและสองเป็นอัตราคงที่ร้อยละสอง ส่วนปีที่สามถึงปีที่ห้าเนี่ยก็จะคิด prime rate ลบร้อยละสอง ซึ่ง prime rate ณเวลานี้เนี่ยณสิ้นเดือนกรกฎาคมอยู่ที่ร้อยละ ห้าจุดเจ็ดห้า นะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยของปีที่หกเจ็ดก็จะคิด prime rate เรื่อยไปค่ะ ซึ่งระยะโครงการก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยมีผลยาวไปถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมปีหน้าค่ะ แล้วก็ในการวงการระดมทุน ห้าพัน ล้านบาทเนี่ยทาง Exim Bank ก็จะระดมทุนจากการออกตั๋วสัญญาใช้เงินและกู้ยืมเงินในตลาดการเงินต่อไปค่ะ เรื่องที่สองเป็นเรื่องของการเปิดเสรีบริการทางการเงินของอาเซียนเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ทำมาระยะหนึ่งแล้ว คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบร่างพิธีสารข้อผูกพันการเปิดเสรีการค้าบริการด้านการเงินฉบับที่เก้าภายใต้กรอบความตกลงว่าด้วยการค้าบริการของอาเซียนค่ะ ซึ่งก็จะมีการลงนามแบบเสมือนจริงในการประชุมประจำปีสภาผู้ว่าการธนาคารโลกและกองทุนการเงินระหว่างประเทศที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ เรื่องนี้เสนอโดยกระทรวงการคลังค่ะ สาระสำคัญของการผูกพันการเปิดเสรีการค้า บริการด้านการเงินเนี่ยนะคะ โดยหลักๆแล้วฉบับที่เก้าที่จะมีการลงนามในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ เนื้อหาก็จะเป็นเช่นเดียวกับฉบับที่แปดที่ได้ลงนามไปแล้ว คือเป็นการขยายความร่วมมือด้านการค้าบริการระหว่างประเทศสมาชิก โดยลดหรือยกเลิกข้อจำกัดที่เป็นอุปสรรคต่อการค้าบริการภายใต้กรอบอาเซียนให้มากกว่าที่เปิดเสรีตามกรอบการกรอบขององค์กรการค้าโลกนะคะ ผู้สรุปง่ายๆก็คือการเปิดเสรีการค้าภายในอาเซียนนั้นมีเสรีมากกว่า ตามข้อตกลงที่องค์กรการค้าโลกได้กำหนดไว้ ส่วนฉบับที่เก้าสิ่งที่มีเพิ่มเติมมานะคะ ก็จะเป็นการปรับปรุงตารางข้อผูกพันในสาขาการธนาคาร โดยเพิ่มเสรีเพิ่มเติมในสาขาย่อยการบริการการชำระเงินและการส่งเงิน ภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า Payment and Money Transmission Services นะคะ สำหรับธุรกิจตัวแทนโอนเงินระหว่าง ประเทศ โดยอนุญาตให้มีสัดส่วนผู้ถือหุ้นต่างชาติได้สูงสุดร้อยละ สี่สิบ สิบเก้า ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าในกฎหมายประเทศไทยนั้นก็ปัจจุบันได้กำหนดให้มีสัดส่วนผู้ถือหุ้นต่างชาติได้สูงสุดร้อยละเจ็ดสิบห้าอยู่แล้วในส่วนของประเทศไทย เพราะฉะนั้นการลงนามตรงนี้ก็ไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนะคะ การเปิดเสรีภายใต้กรอบเสรีทางการเงินอันนี้ในภาพรวมก็จะช่วยสนับสนุนการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนให้มันลึกขึ้นแล้วก็กว้างขวางมากขึ้นค่ะ แล้วก็จะยังเป็นการเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนไทยสามารถขยายการค้าการลงทุนในสาขาบริการทางการเงินไปยังประเทศสมาชิกอื่นๆได้สะดวกยิ่งขึ้น และต้องขอย้ำนะคะว่าในส่วนของประเทศไทยการผูกพันการเปิดเสรีเพิ่มเติมในภาคธนาคารสาขาย่อยธุรกิจตัวแทนโอนเงินระหว่างประเทศในครั้งนี้จะช่วยสนับสนุนการเข้าถึงบริการทางการเงินของประชาชนและลดค่าธรรมเนียมการให้บริการจากการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคอย่างมากและการเปิดเสรีนี้ก็อยู่ภายใต้กฎหมายปัจจุบันของธนาคารประเทศไทยจึงไม่ต้องมีการปรับแก้กฎหมายภายในเพิ่มเติมแต่อย่างใดค่ะ เรื่องสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องของการผลักดันให้มีการเปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาให้เร็วขึ้นค่ะสืบเนื่องเรื่องนี้เสนอขึ้นโดยรองนายกจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะ โดยที่จากการที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวของกัมพูชาและที่ปรึกษาท่านนายกรัฐมนตรีฮุนเซนที่ชื่อว่าดอกเตอร์ซกปรัชญาเนี่ยได้เข้าพบท่านรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์เมื่อกันยาที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการเจรจาพูดคุยถึงเรื่องโอกาสในการเร่งเปิดด่านหนองเอี่ยนที่จังหวัดสระแก้วนะคะเพราะว่าการค้าชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างมากรวมถึงการค้าชายแดนกับจังหวัด กับประเทศอื่นๆเพราะฉะนั้นถ้าเปิดด่านหนองเอี่ยนนี่ให้เร็วขึ้นกว่าเป้าหมายเดิมที่ตั้งไว้ว่าจะเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ้าเปิดขึ้นได้เร็วขึ้นก็จะเป็นประโยชน์กับทั้งเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศนะคะซึ่งในเรื่องนี้ทางกัมพูชาเห็นด้วยแต่ติดอยู่ที่ว่า เอ่อเส้นทางทางบกอะค่ะทางเบี่ยงสองจุดที่จะไปถึงด่านหนองเอียดตรงนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ในฝั่งไทยและตามแผนก็คือต้องใช้เวลาอีกสองปีรองนายกจุรินทร์จึงได้นำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีและท่านนายกก็ได้สั่งการให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมไปเร่งดำเนินการในการสร้างถนนเข้าไปถึงด่านบริเวณสองทางเบี่ยงตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะซึ่งคิดว่าอีกไม่นานก็ก็คงจะดำเนินการสร้างได้แล้วสิแล้วเสร็จส่วนสถานที่ที่จะใช้เป็นสำนักงานด่านนั้นก็แผนการก็คือจะใช้ ตู้คอนเทนเนอร์เป็นสำนักงานชั่วคราวไปก่อน เพราะฉะนั้นคาดว่าด่านหนองเอียนจังหวัดสระแก้วนี้จะสามารถเปิดให้บริการสร้างมูลค่าทางการค้าได้ก่อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างแน่นอนคิดว่าในอีกไม่นานนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ มาต่อกันด้วยเรื่องที่เกี่ยวกับกับวัคซีนโควิด สิบเก้า กันบ้างนะคะ วันนี้คณะรัฐมนตรีค่ะได้มีมติเห็นชอบขอรับการสนับสนุนวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า จากสาธารณรัฐเกาหลีค่ะจำนวน สี่แสนเจ็ดหมื่น โดส โดยครม.นะคะได้เห็นชอบให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้มีอำนาจลงนามในร่าง Donation Agreement นะคะระหว่างเกาหลีกับไทย แล้วก็มีอีกร่างหนึ่งในเป็นร่างไตรภาคีระหว่างเกาหลีไทย แล้วก็บริษัท แอสตราเซเนกาค่ะ ในส่วนของการรับบริจาควัคซีนนะคะ ก็เป็นหนึ่งในแนวทางในการวางแผนการจัดหาวัคซีนของรัฐบาลไทยที่จะมีการเร่งจัดหาวัคซีนให้กับประชาชน ทั่วประเทศอย่างครอบคลุมนะคะ แล้วก็ยังเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างไทยแล้วก็นานาประเทศ สอดคล้องกับนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีและก็รัฐบาลนะคะ ที่จะดูแลคนไทยทุกกลุ่ม รวมถึงเห็นความสำคัญของชาวต่างชาติที่พำนักอาศัยอยู่ในประเทศไทยด้วยค่ะ อีกเรื่องนึงที่เกี่ยวข้องกับโควิดนะคะ วันนี้คณะรัฐมนตรีค่ะได้เห็นชอบหลักเกณฑ์วิธีการ และเงื่อนไขการกำหนดค่าใช้จ่ายในการดำเนินการผู้ป่วยฉุกเฉิน โรคติดต่ออันตรายตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อนะคะ โดยสาระสำคัญของหลักเกณฑ์ที่ออกมาใหม่ฉบับนี้นะคะ จะเป็นการเพิ่มรายการแล้วก็ปรับปรุงค่าใช้จ่ายในบัญชีแนบท้ายประมาณ เก้าสิบแปด รายการค่ะ ก็อย่างเช่นนะคะ มีการเพิ่มค่าห้องปฏิบัติการด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ มีการตรวจ หาแอนติบอดี แล้วก็ให้ค่าบุคลากรที่จัดการศพของผู้เสียชีวิต มีค่าบริการตรวจเยี่ยมของแพทย์และพยาบาลที่ทำโดยวิธีการออนไลน์ด้วยค่ะ อีกเรื่องนึงนะคะที่เป็นเรื่องของต่างประเทศค่ะ วันนี้คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบต่อร่างถ้อยแถลงร่วมอาเซียน ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสำหรับการประชุมรัฐภาคี กรอบอนุสัญญาสหประชาชาติ ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสมัยที่ ยี่สิบหก ค่ะขณะเดียวกันนะคะ ครม.ก็ได้มอบหมายให้ท่านนายกรัฐมนตรีหรือผู้แทนที่ได้รับมอบหมายนะคะ ให้การรับรองร่างเอกสารดังกล่าวในการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สามสิบแปด ด้วยค่ะ โดยสาระสำคัญของร่างข้อถ้อยแถลงร่วมอาเซียนฉบับนี้นะคะ ก็มีสาระสำคัญอย่างเช่น เป็นการแสดงความมุ่งมั่นของอาเซียน ตามกรอบอนุสัญญาของสหประชาชาติ ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ และความตกลงปารีส ภายใต้หลักการความรับผิดชอบร่วมกันในระดับที่แตกต่างกันและคำนึงถึงขีดความสามารถของแต่ละประเทศ โดยมีการดำเนินงานตามเป้าหมายการมีส่วนร่วมแต่ละประเทศกำหนดนะคะ มีการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน การจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืน การลดความเสี่ยงต่อภัยพิบัติที่เกี่ยวข้องกับสภาพภูมิอากาศ แล้วก็รวมถึงแสดงความเป็นห่วงกังวลต่อการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ภาวะโลกร้อนนะคะ แล้วก็ผลกระทบที่รุนแรงจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศด้วยค่ะ เรื่องสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นวาระของการแต่งตั้งค่ะ วันนี้คณะรัฐมนตรีนะคะ มีมติอนุมัติเห็นชอบดังนี้ค่ะ ในส่วนของข้าราชการการเมืองนะคะได้เสนอนายณัฐชัยศรีรุ่งสุพินิจดำรงตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ในส่วนของกระทรวงต่างประเทศค่ะ นางจุฬามณีชาสุวรรณดำรงตำแหน่งรองปลัดกระทรวงนายอสิม้ามณีอธิบดีกรมยุโรปนางสาวนิธิวดีมานิตกุลดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตประจำกระทรวงนายสุริยาจินดาวงศ์ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติ กระทรวง กระทรวง วิทยาอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะนางสาวจันเพ็ญเมฆาอภิรักษ์ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ นายพิรุณสัยสิทธิ์พานิชดำรงตำแหน่งเลขาธิการสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายเถลิงศักดิ์เพชรสุวรรณนายมนตรีเหลืองอินคสุด นายจิรศักดิ์ชูความดีและนายสมศักดิ์สรรพโกศลกุลดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงค่ะวันนี้ แค่นี้ค่ะ
ครับ ผมขออนุญาตปรับข้อมูลที่แถลงเกี่ยวกับการปรับการประชุมครม.นะครับจากวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมเป็นวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเนื่องจากว่ามีการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สามสิบแปด และ สามสิบเก้า นะครับและก็มีการประชุมสุดยอดที่เกี่ยวข้องระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคมนะครับผ่านระบบการประชุมทางไกลนะครับที่ตึกภักดีบดินทร์ที่ทำเนียบนะครับ สุดท้ายนะครับเป็นคำถามจากพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ มีด้วยกันหกคำถามด้วยกันนะครับ คำถามแรกนะครับเป็นการสอบถามท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ คำถามแรกขอข้อมูลเพิ่มเติมแนวทางการเปิดประเทศนะครับ ท่านนายกได้ชี้แจงว่ายังพอมีเวลาในการเตรียมการช่วงนี้ขอให้ประชาชนธุรกิจผู้ประกอบการ และก็ที่เกี่ยวข้องนะครับการ์ดอย่าตกอย่าฝ่าฝืนมาตรการซึ่งอาจจะทำให้สถานการณ์การแพร่ระบาดเกิดขึ้นรุนแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อที่สองนะครับจากกรณีที่มีการถอดถอนสามเจ้าคณะจังหวัดนะครับและก็กรณีพระมหาสมปองนะครับซึ่ง ขณะนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์และก็มีการมีประชาชนทั้งสนับสนุนและก็คัดค้านนะครับรัฐบาลมีแนวทางในการแก้ปัญหาอย่างไรนะครับเพื่อไม่ให้เกิดวิกฤตศรัทธาในพุทธศาสนานะครับ ท่านนายกชี้แจงว่าเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ดำเนินการตามมติมหาเถรสมาคมและให้สำนักงานพระพุทธศาสนาดำเนินการ ข้อที่สามนะครับคำถามพลเอกประยุทธ์พร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัยหรือไม่ และมีความเห็นอย่างไรที่มีการเสนอข่าวการเสนอชื่อคนอื่นในนามพรรคพลังประชารัฐ เป็นว่าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแข่งกับท่าน ท่านนายกรัฐมนตรีชี้แจงว่าผมไม่เห็นได้ยินกระแสข่าวที่ว่านะครับ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการที่สื่อกล่าวกันไปเองในเชิงวิเคราะห์ ทั้งนายกและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐชี้แจงไปแล้วก็จบแล้ว ขณะนี้ยังไม่มีแนวโน้มยุบสภาเลือกตั้งอะไรทั้งนั้น มีแต่การเลือกตั้งอบต.ขอให้หยุดเสนอข่าวให้สับสนได้แล้ว คำถามข้อที่สี่นะครับขออนุญาตติดตามความคืบหน้าการชำระหนี้ บี ที เอส สายสีเขียวส่วนต่อขยายมีการเจรจากันมาหลายเดือนแต่ยังไม่ได้ข้อสรุป ท่านนายกชี้แจงว่าอยู่ในการดำเนินการ ซึ่งจะชัดเจนในเร็วๆนี้มีหลายประเด็นที่เกี่ยวข้อง คำถามข้อที่ห้านะครับรัฐบาลมีแนวทางจะชำระหนี้พร้อมดอกเบี้ย สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านอย่างไร ท่านนายกชี้แจงว่าอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการตามกฎหมาย คำถามข้อสุดท้ายนะครับครม.มีมาตรการเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วม ขณะนี้กว่า สามสิบ จังหวัดอย่างไรโดยเฉพาะเกษตรกรที่ปลูกข้าว เสียหายจากน้ำท่วม ท่านนายกชี้แจงว่ามีมาตรการเยียวยาตามระเบียบอยู่แล้ว ซึ่งต้องเร่งสำรวจข้อเท็จจริงความเสียหายมากน้อยเตรียมงบประมาณให้เพียงพอและจ่ายให้โดยเร็วนะครับ วันนี้ก็ จบการแถลงข่าวนะครับขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับพบกันใหม่ สัปดาห์ต่อไปสวัสดีครับ